สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทียังอยู่ในเรื่องของ งานเกษตรน่ารู้ของแม่บ้านอยู่นะคะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชม ว่านเสน่ห์จันทร์ พันธุ์ที่ ผู้คนกำลังนิยม เลี้ยง ดูแลกันนะคะ ที่เห็นใบงามๆต้นงามๆอยู่นี้เรียกว่า ว่านเสน่ห์จันทน์โกเมนค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่านเสน่ห์จันทน์โกเมน ว่าวิธีสังเกต เขาให้ดูที่จุดไหนตรงไหนบ้างนะคะ จุดสังเกต การดูว่านเสน่ห์จันทน์โกเมนจุดแรกก็คือให้สังเกตที่เง่าของต้นเขานะคะ เง่าของเขาจะเป็นสีแดงค่ะ เสน่ห์จันทน์โกเมน ตรงส่วนเง่าจะเป็นสีแดงนอกจากเง่าแล้วจุดต่อไปก็คือ ลำต้น ลำต้นก็เป็นสีแดงค่ะ จะเป็นสีแดงชัดแบบนี้เลยค่ะ เวลาไปเดินชมเดินเลือกซื้อตามร้านค้าต้นไม้ในตลาด วิธีการสังเกตให้ดูที่เง่าดูที่ลำต้นของเขาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นสีแดงแล้วจะเป็น เสน่ห์จันแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเสน่ห์จันทน์โกเมนเลยค่ะ เงาแดง เข้มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์โกเมนที่บ้านของแม่บ้านยุคทีเองนะคะ จุดสังเกตต่อไปก็คือ เส้นใต้ใบนะคะของ ว่านเสน่ห์จันทน์โกเมนได้ชัดกับ ใบที่ขึ้นใหม่นะคะที่เป็นใบอ่อนจะเป็นสีแดง จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เป็นเส้นถ้าเรียกเขานิยมเรียกกันก็ว่าเส้นกระดูกใบนะคะมันจะเป็นออกสีแดงเข้มเลยค่ะ อันนี้คือลักษณะของ เส้นใบที่เป็นจุดสังเกต ว่าเป็นเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะ แต่ก็มีจุดที่ เพื่อนๆ หลายท่านไปชมอาจจะสงสัยแต่ถ้าเป็นใบที่เริ่มเป็นใบแก่แล้วนะคะเป็นใบที่เป็นใบอยู่ล่างสุดก็จะออก ไปทางเขียว แบบนี้ค่ะ ถ้าจะให้สังเกตก็คือให้สังเกตใบที่ออกใหม่ที่เป็นใบอ่อนค่ะจะเห็นความชัดเจนมากกว่า ส่วนนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดนะคะนั่นคือการดมกลิ่นค่ะ เราก็ตัด ในส่วนของใบที่เรา จะ นำออกที่มันเป็นใบแก่นะคะหรือว่าเป็นใบที่ ดูแล้วไม่ค่อยสวยตัดแต่งต้นเราก็นำมา ดมกลิ่นอันนี้เป็นใบที่บ้านได้ตัดออกนะคะ ตัดแต่งเพื่อที่จะให้เง่ามันยกสูงขึ้น ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดไหนของ ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมน โดมจะเป็นใบที่เป็นใบเหมือน เราไปโดนจนแผลเนี่ยนิดเดียวก็มีกลิ่นแล้วค่ะก็จะมีกลิ่นหอมบอก กลิ่นหอมซ่าๆจะกลิ่นหอมแรงค่ะ อย่างเงี้ยเราตัดออกมาแบบนี้เราก็เอามาดมกลิ่น หอมหอมมากๆในการสังเกตนะคะ อีก ถ้าเป็นเสน่ห์จันแดงก็ จะเป็น จันแดงก็จะเป็นกลิ่นหอมเย็นๆค่ะ จะแตกต่างกัน ซึ่งถ้า ที่บ้านของเพื่อนๆมีเสน่ห์จันแต่ละอย่าง แล้วมีใบที่เรา จะตัดออกเพราะว่ามันสภาพไม่ดีอย่างเงี้ยเรามาดมก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็น ในจุดสังเกตของว่านเสน่ห์จันโกเมนก็คือการดมกลิ่น จุดสังเกตอีกจุดที่สังเกตเห็นได้ง่ายให้ทราบว่าเป็นต้นว่านเสน่ห์จันโกเมนนั่นก็คือลักษณะใบจะเป็นใบกลมนะคะ ลักษณะใบกลมเห็นไหมคะตรงปลายใบจะเป็น ใบมนกลมเลยค่ะ เป็นแบบนี้ นี่คือ เป็นใบที่สวยนะคะเป็นว่านเสน่ห์จันทร์ที่ เลี้ยงแล้วใบเขาสวยด้วย ลักษณะใบกลมปลายใบก็จะเป็น รูปมนกลมแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นรูปหัวใจกลมๆอันนี้ก็ อีกใบหนึ่งจะได้เห็นชัดๆค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็น ปลายใบเขา จะกลมมนแบบนี้ค่ะ จะไม่แหลม นี่เป็นลักษณะของว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนของแท้เลยนะคะ ส่วนสังเกตส่วนต่อไปก็คือ หูชิดค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าหูใบ ส่วนนี้นะคะสองข้างนี่จะชิดกันเลย ยิ่งใบสวยเท่าไหร่ก็ยิ่งชิดกันมากค่ะ ยิ่ง ดูแลให้ใบเขาออกมางามเท่าไหร่ส่วนนี้ ส่วนที่เป็นหูใบนี่จะกลมบล็อกชิดกันเลยค่ะ หูใบสองข้างจะมาประจบชิดกันแบบนี้ อันนี้เป็นจุดสังเกตที่เห็นได้ง่ายสำหรับ ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ นี่คือแม่บ้านยุคทีได้เห็น ให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างระหว่างเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันโกเมนนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ ปลายใบ จะเป็นแนวเรียว เป็นรูปหัวใจ เป็นใบรูปหัวใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นหัวใจแล้วก็เป็นใบทรงแหลมเรียวนะคะ แล้วก็หูใบส่วนนี้ก็จะห่างกันค่ะ จะไม่ชิดกันเหมือนกับเสน่ห์จันโกเมน นี่นะคะ อันนี้คือจุดสังเกตที่เวลาเราจะไปซื้อ ตามตลาดต้นไม้ ตามตลาดนัดต้นไม้ หรือว่าตามร้านต้นไม้ ถ้าเราต้องการให้เกิดความมั่นใจแล้วก็ดูจุดสังเกตตรงนี้ จะได้ไม่พลาดเวลาซื้อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ แต่ต้นนี้จะเป็นเสน่ห์จันโกเมนนะคะ ถามว่าคล้ายกับเสน่ห์จันแดงไหมคล้ายเลยค่ะ หูใบ ยังไม่ชิดกัน ส่วนปลายใบก็ยังแหลม จะคล้ายกับเสน่ห์จันแดง อันนี้เป็นเพราะว่า เขายังเป็นต้นเล็กอยู่ค่ะ จะมีบางใบที่ หูเริ่มชิดใบเริ่มกลม อันนี้เป็นต้นพันธุ์เดียวกันกับต้นใหญ่นะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนเหมือนกัน หูใบยังห่าง หูใบยังอยู่ห่างกันอยู่ค่ะ แต่ใบก็เริ่มจะกลมละ อันนี้เป็น ต้นพันธุ์เดียวกันกับต้นใบใหญ่นะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นต้นเล็กที่แม่บ้านยุคทีให้เห็นความแตกต่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใบเขายัง ดูคล้ายกับเสน่ห์จันแดงอยู่ค่ะ แต่พอเป็นต้นที่ มีไซส์มีขนาดที่โตกว่ากัน ให้เห็นไหมคะ ใบเริ่ม กลมแล้วค่ะ ทรงใบก็จะกลม หูก็เริ่มชิด นี่เป็นใบที่เกิดใหม่ของต้นที่ใหญ่กว่าที่มีไซส์ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ จะเห็นปลายใบไหมคะ เริ่มกลมมนแล้วค่ะ เห็นชัดเจนมาก อันนี้เป็นใบที่เพิ่งจะคลายใบออกนะคะ จากหลอดใหม่ หูก็จะชิดเห็นชัดเลยค่ะ พอต้นมีขนาดใหญ่ขึ้น นี่เป็นจุดสังเกตนะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านก็จะสงสัยว่าอันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงหรือเสน่ห์จันโกเมน เพราะว่าเวลาที่ออกไปตั้งไปวางขายที่ตลาดลูกค้านี่ ส่วนใหญ่ก็จะมีเลี้ยงอยู่ที่บ้านกัน ก็จะมีจุด ที่หลายๆท่านอาจจะ ไม่ค่อยทราบนะคะว่าต้นนี้เป็นเสน่ห์จันแดง ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันโกเมนหรือเปล่าก็มาถามกัน เยอะแยะ วันนี้แม่บ้านยุทีก็เลยได้นำมา แนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ดูจุดสังเกตของ ต้นเสน่ห์จันโกเมนค่ะ อันนี้เป็นต้นที่ใหญ่กว่าต้นเล็กเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะหูชิดขึ้น ปลายใบก็จะเริ่มมนจากที่แหลมๆเมื่อสักครู่ที่เห็นนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับต้นนี้ที่เป็นต้นเล็กกว่า ปลายใบจะดูคล้ายกับเสน่ห์จันแดงเลยค่ะ ปลายใบเขาจะยัง เป็น ทรง แหลมๆอยู่ อันนี้เป็น โกเมน ที่ได้มาจากต้นแม่เดียวกันนะคะ แต่พอโตขึ้น จะเห็นชัดเลย แค่นี้ต้นที่ชัดที่สุดก็คือต้นที่แม่บ้านยกทีให้เห็นต้นแรกนะคะ คือต้นนี้ หูยิ่งใหญ่ยิ่งโตเขายิ่งหูชิดนะคะ หูเขาจะชิดกันมาก ปลายใบก็กลม ปลายใบก็จะ กลมมากนี่ค่ะ ต้นไม้มันสูง คนถ่ายตัวเล็ก นี่ค่ะ ปลายใบจะกลม หัวใบชิดกันแบบนี้เลย ถ้าเป็นต้นใหญ่จะสังเกตง่ายนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นต้นใหญ่นะคะ นี่ขนาดเป็นใบที่เพิ่ง อันนี้เป็น ใบที่อยู่บนสุดก็คือใบเกิดใหม่สุดนะคะ ก็ยังกลมเลยนะคะ หูชิด หูสองข้างชิดกัน นี่ค่ะ สังเกตได้ง่าย หูชิดกัน ปลายใบกลม ร่องใบก็จะรึกเห็นชัดเจนเลยค่ะ แต่ละใบที่เป็นต้นใหญ่นะคะ ก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่าเขาจะเป็นออกกลมเห็นชัดเลย แต่ละใบจะเห็นชัดเลย อันนี้ยิ่งชัดเลย หูชิดเลยค่ะ หูชิด ต้นสูงมากแม่บ้านยกทีใช้วิธีการปีน เก้าอี้ขึ้นมาถ่ายเลยค่ะ ปลายใบก็จะออกกลม นอกจากนี้ ทั้งก้านใบแล้วก็ใบก็จะ แข็งมากกว่าเสน่ห์จันแดงนะคะ วิธีดูแล้วก็ ถ้าเป็นต้นของเราเราก็จับดูได้นะคะจับแบบนี้ จับเปรียบเทียบกับ ว่านเสน่ห์จันแดงก็จะ แข็งแรง ใบจะแข็งจะดูแข็งแรงมากกว่าเสน่ห์จันแดงค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเรียนรู้ เกี่ยวกับต้นว่านเสน่ห์จันทร์นะคะวันนี้แม่บ้านยุคไอทีก็ แนะนำจุดสังเกต ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนที่ ดูแลอยู่ที่บ้านเองนี่แหละค่ะ เพื่อนๆก็ ลองไปสังเกต ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ โกเมนที่บ้านของเพื่อนๆถ้าเป็นแบบนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ